โอ้ยเมื่อกี้ game มันหยุด cast ไปครับ นี่เราเข้ามาใน game แล้วนะครับ โอเคครับ เราจะมา castgame Among the Sleep นะครับผม เรารับบท game นี้เราจะรับบทเป็นเด็ก2 ขวบนะครับ ที่ต้องมาผจญภัยในบ้านของตัวเองครับ ผจญภัยทำไมครับบ้านตัวเอง เพราะอะไรครับ นี่ไงครับ โดนขโมยหมีครับ หมีจ๋า อ๋อหมีกูไปแล้วครับ โดนดึงว่ะ ใครดึงหมีกู บรรยากาศแม่งขนลุกครับ เอาเตียงกูใครเข็นวะ ใคร เฮียเฮียไม่ไปดิ อ๋อลม อ้าวปิดไฟด้วย ลุกยืนก่อนครับ ช่างแม่งครับ เราไม่ โอ้ยขนลุก เราจะไม่กลัวครับ <laughs> จะขนลุก เราจะวิ่งครับ เราจะไปให้เร็วที่สุดครับ มีผีไหมแล้วก็ไม่รู้นะครับ แต่ดูจากรูป game แล้ว ไม่ผีกูก็ตกใจครับ เสียงเปิดประตู ใครครับ นั่นเสียงใคร ใครอยู่ในตู้ซักผ้า ตู้ซักผ้ามันเปิดไงวะเนี่ยเอาล็อกว่ะถอดปลั๊กก่อนครับ ที่บ้านมีครับ ตอนปั่นอยู่เปิดไม่ได้นะครับ ออกมาเดี๋ยวนี้ เอ้าหมีอยู่นี่ครับ เฮ้ยพี่หมีเป็นไงบ้าง ต้องไปหาแม่นะครับ หาแม่ อะไร เสียงอะไร โอ้โหอย่ามาทำอย่างนี้นะครับ กูหัวใจวายนะครับ มากดชิปวิ่งไม่ได้เลยครับ นี่สโลว์ทำไมครับ กูไม่เปิดอะไรทั้งนั้นครับ กูกลัว หมอบก่อนแน่เฮ้ย ไป ตุบุรี พี่หมีสูบไหมผมแล้วหมีกูไปไหนวะเนี่ย กูไม่อุ้มหมีอยู่เหรอ ใครมาเปิดทีวีไว้วะ ไหนดูหน่อยดิ ดูเรื่องอะไรเนี่ย กูหันไปเจอผีนะ กูกรี๊ดนะครับ ไม่เอาเลยครับ เรื่องอะไรนะ มีใครเคยดูเรื่องนี้ไหมครับ ยัด เก็บบ้านครับ เก็บบ้าน รีโมท เฮ้ย ปิด เฮ้ย ปิดได้ด้วยวะ นั่นแหละ โอ้ อู้เอาอะไรอะไรอย่านะอย่านะอย่านะ เออ กระทะตกอ๋อใครปิดใครปิด เอาเก้าอี้มาครับดูจากทรงแล้วเหมือนเมื่อกี้ อย่าลืมครับเราเป็นเด็กน้อย2 ขวบ น่าจะ3แล้วมั้ง วิ่งได้อย่างงี้ เปิดครับเป็นเด็กที่ฉลาดจริงครับสงสัยกินไวตามิลเยอะ ทางไหนวะโอเคครับทางนี้ วิ่ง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  เฮ้ยมึงจะหมอบทำไมนะมึงเจออะไรวะ เดินดิ ลุกดิ ตับตับ โอ้โห เว้ยไม่เล่นไม่รู้หรอกครับ จริงๆครับขนลุกตอนเล่น game แล้วกูต้องแคสครับมันจะโด้ขนาดไหนครับ เปิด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  ลุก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  อ๋อเปิดไม่ได้เหรอเฮ้ยใครครับใครอยู่ในนั้นแม่หรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องหาทางไปนะครับ เป็นเด็กที่ฉลาดครับ ไม่หรอกครับ game มันไม่แบบทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ทำเป็นเงี้ยๆออกมานะกูรู้นะ ใครอยู่ในนั้นน่ะ เอาครับ ถ้ากูเปิดมาแล้วแห่นะครับ อาจจะช็อกนะครับ อาจจะสตันสัก5 วิครับหรืออาจจะปิด game แล้วกรี๊ดสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะว่ากันนะครับ มันลุ้นครับมันลุ้นเย็ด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 แม่หายว่ะ เอาใครใครเฮ้ยซุ่มซุ่ม มึงเปิดให้กูยังไงวะมึงใครมึง มากล้าสักดาแบบนี้นะ คุยอะไรครับกูไม่เปิด ทางไหนวะ นาฬิกาปะครับ นาฬิกาเหรอเฮ้ย มึงจะนั่งทำไมวะ โอ้ยเหยียดแม่ โอ้โหซีดโอ้โห โอ้ จำลูกคนกูลุกแล้วมึงจะหมอบทำไมล่ะไอ้เหี้ย ผมต้องกลัวเหี้ยแล้วครับ มันขีดสุดแล้ว อ๋อเหี้ยแล้วเนี่ยกูไปแล้วครับอ้าว น่าสนุกสนุกแอะ แอะ แอะ นี่มันทวีภพหรือเปล่า อ๋อในนี้วิ่งไม่ได้เลยครับต้องวอล์กเอาครับเดินดึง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  ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย ใต้ดินบ้านกูเหรอโอ้โห เฮ้ยนั่นมันดราก้อนบอล ตลกออกนะ ช็อตเมื่อกี้โคตรซีดครับ ผมพูดจากใจเลยนะ ไปออกไปก้อนอิฐออกไป ไปออกไปออกไป มาครับ ลงไปเลย โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สไลเดอร์แล้วครับผม ลงมาครับ เดี๋ยวนี่มันใต้ดินบ้านกูเหรอเนี่ย มันคือหรูจังเลยวะ ที่ไหนวะเนี่ย game นี้จะพาเราไปไหนครับ ไอเด็กน้อยนี่มันฝันกลางวันหรือเปล่านะ ตัวนี้ก็ยังเป็นแค่ตัว ออกฟ้านะ ยืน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 สิอ๋อนั่งทำไมยืนยืน มันให้กดอะไรต่างๆครับ ปั๊บ โอ้โหส่งพี่หมีเปิดครับ พี่หมีเปิดให้ด้วย นั่น โอ้พี่หมีเปิดแล้ว พี่หมีเปิดให้แล้วครับ โอ้ นี่หน้าตาหมีน้อยของเรานะครับ ไปพี่หมีลุย อ๋อ game ตัวอัลฟาครับ คงจบแค่นี้มั้งครับ ครับ game Among the Sleep รู้สึกจะได้เสียง คำชมจากพวกวิจารณ์ game ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ อารมณ์แบบ game สยองขวัญ adventure ครับ โอเคครับ ยังไงก็ ลองโหลดมาเล่นได้ครับ เดี๋ยวหาลิงก์ไว้ให้นะครับ เพราะว่าโหลดไว้นานแล้วจำไม่ได้เหมือนกันว่า เอาลิงก์ไปไว้ไหนครับจนโหลดไว้นานเนี่ยไม่ได้เล่นนะ เพราะว่าเข้ามาเจอไฟดับแล้วขนลุกครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ